ที่ 31 มีนาคม 2566 ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุงนะโยมนะ ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 2,000 บาท สองชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 1,000 บาท สามชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 500 บาท สองชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ 100 บาท 34 ชุดนะ สาธุ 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 ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุง สังฆทานออนไลน์มา ญาติโยมก็รับพรนะโยมนะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑ ธาปจายโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ขอทุกท่านที่ทำบุญในวันนี้ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมความปรารถนาทุกอย่าง แล้วก็การทำบุญในครั้งนี้ในวันนี้ก็เป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ